<coughs> โอ้โห เฮ้ยกล้ามตุดโต อืม อืมดูกล้ามโตทุกส่วน โอเค เอาแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่า วันนี้อยู่กับผมพีทอีกเช่นเคยนะครับ เอาไม่ได้รับวันเดียวนี่ เฮ้ย อ่า วันนี้เราอยู่ในส่วนของ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Mega Noob Simulator นะ อ่า ก็จะเริ่มมาแหลกละ หนึ่งหัวได้สิบบาทเลย สิบสองหัวได้เท่าไหร่ ได้หกร้อย Rebirth อ๋อ Rebirth token มันแลกหัวได้ อ๋อ เอาหัว อืม เอาสักสี่หัวก่อนแล้วกัน <coughs> ไป ราคาหัวมาแล้ว ไปสองร้อย อ่ะ ซื้อซะหน่อย มา เราจะไปต่อย หาต่อย หาต่อยเบคอนกันต่อนะจังหวะนี้ มันมี teleport ไหมเนี่ย ไหนเอ่ย เมนู Fast Travel โอ้ teleport ได้ teleport ฟรีด้วย โอ้ ยังแจม เฮ้ย ตัวอะไรอะ ต่อยหน่อย มา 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 ตาย สู้กับบอสครับ เน้นสู้กับบอส เฮ้ย เบคอน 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 ยำ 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 เฮ้ย พี่เบิ้มนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย พี่เบิ้มมีอะไร เอามัน เอาเบคอนตัวนี้ไปใส่เสื้อผ้า เฮ้ย นาย นาย นายจะเกเรไปละ ฆ่าทิ้ง ต้องฆ่าทิ้ง ที่นี่ไม่อนุญาตที่เกเรกันไป Fast Travel เราไปบิ๊กเกอร์นูไม่ใช่เหรอ อ๋อ ประตูทางนี้ อ๋อ เมื่อกี้เราต่อยกับบอส ไอ้ย ก่อนนี้มีบอสไหมอ่ะ ไอ้อาโหล มีบอสเปล่า เราเน้นฆ่าบอสดีกว่า อืม เน้นฆ่าบอสมันจะได้อะไรพวกนี้เยอะๆ อยู่ไหนเอ่ย บอสอยู่ไหนเอ่ย เหรียญนี่ไม่ต้องวิ่งไปเก็บหรอกนะ ไม่ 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 ไม่ค่อยได้เลย โอ้ได้หัวนูมาสาม ไม่ใช่หัวนูดิหัวเบคอน <coughs> ตีเข้าไป ตีเข้าไป อืม ดอกหัวมา ดอกหัวมา ใช่ก็ได้หัวได้อะ เอาหัวมา fast travel ซะหน่อย อ๋อ กด กด E ได้อ่ะ เมนิสแลนด์ มา อัปเกรด อัปเกรด จะได้ต่อยแรงๆ อัปเกรด อัปเกรด โอ้ สอง สองร้อยสี่สิบเก้า ไป มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย มีบอสไหมเอ่ย บอสอยู่นี่ บอสอยู่นี่ เอ้ย บอสเกิดก่อนนี้นี่เอง ฆ่าบอสก่อน อืม มา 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 เด็กโอ้โห การันตีสิบหัว ยังแจม อุ้ย นายเบคอน ซื้อได้ละ อ่ะ มาซื้อซะก่อน โอ้โห เด็ดหัวเลย ภาพนี้มีความรุนแรงเป็นอย่างมาก มีแค่นี้เองเหรอ power เจ็ดพันห้า โอ้ นี่อะไร Laser Sword ดาบเลเซอร์ Spike Attack โอ้ ไป ลุยกันต่อ อืม Fast Travel Fast Travel Bigger มีบอสไหมเอ่ย บอสอยู่ไหนเอ่ย ฉันต้องการบอสนะ อู้แต่ต่อยแรงมากเลยอะตอนนี้ ดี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  ตัวแตก เขาช่วยฟาร์มอยู่ใช่ไหมเนี่ย โหนี่มันอะไรกัน นบหน่วยสวัสด Jesus ต่อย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 บอสเกิดยังเอ่ยบอสเกิดยังเอ่ยบอสยังไม่เกิด เฮ้ยรอบอสเกิดเกิดก่อนนะจะไปเป็นฮิวช์ ฮักนู อ่านูบตัวยักษ์ <coughs> โหระเบิดอะไรอะระเบิดอะ เฮ้ยความสามารถอะไรกัน สถานที่ต่อไปหนึ่งพัน หนึ่งพันเลย อ่ะหนึ่งพันก็หนึ่งพันไป ต่อยเข้าไป เฮ้ยบอสตรงนี้ก็มี บอสตรงนี้ก็มีเอาบอสเอาตีบอสเลยครับมันรออะไรอะครับตีบอสเลยครับ มาบอสบอสบอสกล้ามตูดตูดมา หลบหลบหลบโอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เลยเอ้ย เฮ้ยเรามันจะรีเลือดเราเข้า เฮ้ยเน็ตปิง เรามันจะรีเลือดไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งรีเลือดอย่าเพิ่งรีเลือด ฉันขอฆ่านายก่อน เจ้าบอส วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่ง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 ไอ้ไอ้นี่ตีเร็วสุดแล้วเนี่ย ตายตายเพื่อนตายมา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 เพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้วเอาเล่นเลย โอ้เรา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  ตัวแตก <coughs> สู้บอสนี่มันดีจริงๆอ่ะต่อยพวกนี้ต่อ เบสเบคอน ที่สุดแห่งเบคอน อุ้ย ส่วนฉันเนี่ยเป็น strong noob ไง noob ผู้แข็งแกร่ง สาม life คืออะไร rebirth หรือเปล่า life เนี่ย ต่อยต่อยต่อยเข้าไปหน้าแหก ต่อยต่อยโอ้ตรงนั้นหมื่นเจ็ด ไปทำไม สกายวาเล่หกร้อยห้าสิบ ไหนไปดิ ไหนหกร้อยห้าสิบอะ หกร้อยห้าสิบอ้าวไปไปหกร้อยห้าสิบ ตรงนี้ใช่ไหมหกร้อยห้าสิบตรงนี้สองร้อยห้าสิบไหนไหนไหนมีอะไรมีอะไรไหนไปดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยหกร้อยห้าสิบอืมมันนี่มัน จีสิบปากู นี่ ปากู <coughs> เล็งดีๆแล้วก็ปากู โอ้สีเขียวไม่ใช่หกร้อยห้าสิบมา ที่มาอะไรกัน โอ้เฮลิคอปเตอร์ด้วยเฮลิคอปเตอร์โอ้โห ถึงแปดร้อยเลย อุ้ยนายทำอะไร เฮ้ยสตองนุเบคอนอยู่ตรงนี้นี่เอง ได้ยี่ห้า ได้สิบเหรียญมันน้อยจังเลยอืม นะตีบอสหน่อยมา อืม โอ้ยโอ้โหบอสตีอย่างแรง นี่นี่ snipe อยู่ตรงนี้ snipe อยู่ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเค โอเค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 เอาตัวแตก เฮ้ยบอสยังไม่เลือดหรอกไปสกายสกายไวเล่ก็ต่อ บอสตีอยู่บอสตีอยู่ มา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 เอามาตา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 อืมโอ้ยจุดคอแกได้แล้วเตะศพได้ มา strong bacon sky กันเหรอมันมีอะไรอีกไหมที่นี่ นอกจากมาฆ่าบอสไปไปฆ่าบอสตรงนี้ต่อดีกว่า เกมนี้สนุกตรงฆ่าบอสนี่แหละ <laughs> เงี้ยนอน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 บอสไม่เกิดแฮะ เฮ้ยทำไมบอสไม่เกิดกันนะ ฆ่าก่อนฆ่าก่อนโอ้โหเราต่อยแรงมาก เดี๋ยวนะมันมันเป็นที่ง่ายๆนี่หว่า เราต้องไปตรงนี้สิ ต้องไปตรงนี้ใช่ วิ่งเข้าไปจะเป็นเอ่อ ฮิวนูบแล้วนะน่าจะต้องเอ่อหนึ่งพันกล้ามตอนต้องแบบกล้ามโตสักหนึ่งพันก่อนถึงจะแบบกลายเป็นเอ่อ ขั้นระดับ ฮิว มาต่อย โอ้เรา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 ตายซะ ตัวแตก เฮ้ย มาสามร้อยยี่สิบต่อยมาละเก้าสิบ เบาจัง เอ่อ นี่ห้าแสนมันทำอะไรได้เหรอเชด อันนี้เหรียญไม่เกี่ยว เชดมันทำอะไรได้อ๋อ เอ่อออฟคืออะไรอ่ะ น้องฉลามน้อยตอบหน่อยขอคำเอ่อขอถามหน่อยนะมันคืออะไรเหรอ พวกนี้โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห เอ็กซ์ ห้า สเตรงโอ้โห โอ้แต่ตัวทำไมมัน หน้าแต่ละตัวมัน อันนี้ต้องการเท่าไหร่นะพันห้าร้อยโอเคเดี๋ยวมาใหม่ เอาหัวเบคอนไปแลกก่อนสักกัน เอาสักสิบสามหัว เก็บไว้ก่อนมันน่าจะได้ใช้สิบสาม ไปหกร้อยสิบซื้อ ซื้อมาเรามีหนึ่งร้อยละ ไปที่สกายวาเล่กันต่อ ตีกับบอสไป เฮ้ยกำโตโตมายังเออ กำโตเอากำโตพอมีกล้ามมีกล้ามตรงเออตรงหัวอีก อยู่ไหมเออบอสขอสามพันนะต่อไป ไม่เห็นมีอะไรเลย ยังไม่เกิดกันนะ เดี๋ยวรีบเกิดรีบเกิดบอสรีบเกิด ต่อยนี่รอโอ้โหแรงมาก อุ้มตัวแตก เหรียญไม่ไม่สำคัญหัวเบคอนสำคัญกว่า แลกเหรียญได้ไง เน้นหาหัวดีกว่า โอเคโอ้ในหัวมันสี่ โอ้เรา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  ต้มตัวระเบิด เฮ้ยมาแล้ว ตัวตัวพี่ใหญ่มากน้อง โอ้โหทำไมมันใจเกเรอย่างงี้ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะไม่ไม่ได้หนีไม่ได้หนีบอกเลย ต่อไปเป็น work out noob เอ่อ noob ทำงานข้างนอก ตรงตัว คือคือยังไงอะ แบบ noob ทำงานหนักงี้เหรอ ไม่รู้อะฆ่าก่อนอะอืม ไอ้เราหนึ่งพันแล้วนี่ไปที่ใหม่ได้แล้ว Teleportation ที่ Bigger Island มีบอสไหมเอ่ย เฮ้ยกลับตัวโต นี่มีบอสแฮะ ไปดูตรงนี้ก่อนเผื่อมีบอส Hit ยู ไอ โอเค ตื้อตื้อตื้อดึง ไหนไหนไหนมีใครเก่าว่า ต้องการบอส ไม่มีบอสเลย โอ้ ไม่ได้ตีบอสเลย ตีพวกนี้รอก็ได้อืม ฉันต้องการบอสเด้อเฮ้ยฉันอยากล่าหัวล่าค่าหัวเนี่ย การล่าค่าหัว โอเคมาเกาะหนึ่งพันโวคาโน เบส มันมีอะไรไหมเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอเราอะตัวใหญ่เหรอเราตายซะตายซะอืมได้เงินมายี่สิบ มีบอสไหมเนี่ย เหมือนก่อนนี้ยังไม่มีบอสเลย อืมต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ต่อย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 ตุ่ม ตัวแตก ประมาณสิบหมัดนะเพราะมันจะรีเลือดด้วยเพราะฉะนั้นก็ต่อยประมาณสิบหมัดไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตายแน่นอน รัวขนาดนี้ ไม่ตายเลย เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย ไม่ตาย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 อืม มันจะรีเลือดอะไรขนาดนั้นโอ้ตัวปิวมานี่ อืมรีเลือดแหละรีเลือดแหละนะครับรีเลือดครับรีเลือดครับตายซะ มันมีอะไรอยู่เนี่ย อ๋อต่อไปห้าพัน อีบอสจักตัวเนี่ยประกันบอสจักตัวเนี่ย อีบอสจักตัวเลย ตายซะ อืม มันมีแค่นี้จริงๆเหรอ อืม ต่อไปห้าพันโอ้ต่อไปเป็นบอสใช่ไหมเนี่ย เป็นเอ่อ เหมือนโรงงาน ห้าพันเลย ไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอ ทั้งเกาะ มีแค่นี้เหรอ ห้าพัน โอเคฆ่าตามทางไปเรื่อยๆก่อน เน็ตก็แหลกดีเหลือเกิน อืม ตัวแตก โอเคแต่ว่าไปซื้อนะ ขอดูก่อนขอดูก่อนมีอะไรอีกไหมเอ่ยก่อนนี้ เอาสักพันห้าโอ้มันตันแล้วอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยก่อนนี้ โอ้ แปลว่าห้าพันนี่สู้บอส ดูเป็นเป็นเรือเป็นเรือมามาเป็นเรือเลย เป็นบอสแน่ๆเนี่ยดูดูดูกระโหลกตรงนี้ก็รู้เลย ตรงนี้มีอะไรไม่เอ่ยมีอะไรไม่เอ่ย นี่เราวิ่งรอบเกาะเลยเนี่ยว้าว ทำไม่ได้เนาะ มันไม่มีอะไรจริงๆเหรอ ไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ ทำเพื่ออะไรนะวิ่งเพื่ออะไร เฮ้ย บางอาจมันทำให้ฉันวิ่งเยอะลงที่แกเนี่ยแหละ เจ้าเมคอนตัวยักษ์ อืมอืม ลงลง เอ่ออ๋ออ๋อตรงนี้สองพันโอเค สองพัน เดี๋ยวไปหาฟาร์มก่อน สองพันแล้วก็มาตรงนี้โอเคต่อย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  ต่อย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 ตาย ไปไปซื้อก่อนซื้อของ เอ้ากระโดดตรงนี้ก็ไม่ได้โอ้โหต้องวิ่งรอบเกาะโอ้โหจะว่าโนบ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยซื้อของซื้อของเมนอิสแลนด์ ห้าร้อยจัดไปเพิ่ม damage เพิ่มทีละสิบ สัตว์เลี้ยงเท่าไหร่ สามพันห้า Insane Jump โอ้โหไม่มีประโยชน์ คูณ speed ไม่มีประโยชน์ Stun enemy ไม่มีประโยชน์ Throw knife when attack คือไง Noob head อ๋อคูณหนึ่งจุดห้าดอกมันนี้ได้อยู่ Burn more damage อืมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ มาพันห้าร้อยละมาดูดิ Black Market มีอะไร โอ้ เพชรสัตว์เลี้ยงโอ้ห้าร้อยเองเก็บแป๊บเดียว เอาสัตว์เลี้ยงให้มีประโยชน์หน่อยละกันนะห้าร้อยกันเหรอ Can อ่ะฮะ noob ไฟเซนยูโอ้อันนี้เพิ่ม damage มา หนึ่งจุดห้า เท่า โอ้มีแต่ตัวดีๆฮะ โอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนแล้วละกันโอเคเอาแล้วก็ขอกล่าวขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมนะได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยอะไรอะ เอาล่ะมันโอ้โหแหลกแหลกแหลกโอ้โหเปิดทีละโอ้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  โอ้โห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  อันตราย โอเคงั้นเราไปหาค่าบอสก่อนไปแล้วกันถ้าไม่มีก็ไปเลย <laughs> ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายอ่า เดี๋ยวดูบอสก่อนดูบอสก่อน เฮ้ยเหมือนเหมือน The Hulk กระโดดอะ The Hulk ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบอสเนี่ย เฮ้ย น่าเบื่อน่าเบื่อเลย โอเคมางั้นก็ที่นี่ต่อ มีไหมมีไหมอ่าตรงนี้มีบอสอ่าตายซะ เรียบร้อย ไปไปละฟึบ